สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกมหาจุฬา เอ็ม ซี ยู อาราดวนครับผมดรประสิทธิ์บุตรศรีครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ครับรายการเปิดโลกมหาจุฬาขอนำท่านผู้ชมมาพบกับผู้แทนของนักเรียนโรงเรียนวัดสังเวชเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้ ได้รับการคัดเลือกจากผู้บริหาร ของโรงเรียนและของมูลนิธิ ของเจ้าพระคุณสมเด็จ เพื่อให้ มีโอกาสมารับทุนการศึกษา เนื่องในโอกาส พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่ อดีตเจ้าวาดวัดสังเวชวิทยาราม โดยการนำของพระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะภาคหก เจ้าวาดวัดสังเวชวิทยารามและรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ขณะนี้ผมอยู่กับผู้แทนของนักเรียน โรงเรียนวัดสังเวชสองท่านสองคนด้วยกันครับ คนแรกก็คือน้องทิพย์วิภา พลธรศักดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า และคนที่สองก็คือนายวรเดชคำเมือง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ สวัสดีครับน้องทั้งสองคนนะครับ
นี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ เบื้องต้นครับขอถาม น้องทิพย์วิภานะชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
แครอทค่ะ
ครับวันนี้ได้รับการคัดเลือกจากทางโรงเรียนให้เข้ามา รับทุนการศึกษา น้องทิพย์วิภามีความรู้สึกอย่างไรครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าอยากได้ทุนเพื่อไปต่อยอด
ครับ
ความรู้ของตัวเองนะคะ
ครับ อยากได้ทุนเพื่อไปต่อยอดการศึกษาของเราเอง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่มัธยมศึกษา
ปีที่ห้าแล้วค่ะ
ปีที่ห้าแล้วจะต้องไปต่อชั้น ปีที่
มัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
มัธยมศึกษาปีที่หกนะฮะแล้วก็จะต่อยอดไปถึงระดับมหาวิทยาลัย ทีนี้ให้น้องทิพย์วิภาพูดหนึ่งนะครับว่าทำไมเราถึงได้รับการคัดเลือก ให้เข้ารับทุนการศึกษาในครั้งนี้เรามี มีหลักเกณฑ์อย่างไรเรามีพฤติกรรมอย่างไรเรามีการศึกษาอย่างไรผลการเรียนการศึกษาหรือว่าการประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรครับ
ค่ะ ก็ เกรดหนูก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและก็เหมาะสมกับทุนนี้ค่ะ
หนึ่งเกรดเกรดการเรียนการศึกษานะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านคุณสมบัติ
ใช่ค่ะ
ผ่านตลอด เอา การเรียนดีและความประพฤติ
ดีเลยค่ะ
ครับความประพฤติก็ดีนะท่านผู้ชมครับเนี่ย การเรียนดีความประพฤติดีขณะเดียวกันเราก็ยัง เล่นกีฬาด้วยหรือเปล่าครับ หรือว่าเราช่วยกิจกรรมทางโรงเรียนด้านอื่นครับ
ไปแนวกิจกรรมด้านอื่นมากกว่าค่ะ
เช่นว่า
ก็หนูเป็นกรรมการนักเรียนค่ะ
โอ้
เป็นรองประธาน
เป็นรองประธานกรรมการนักเรียน
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะผู้ชมเป็นเด็กกิจกรรมอ่ะนะฮะก็ต้องมีจิตอาสาในฐานะเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นรองประธานกรรมการเนี่ยของนักเรียนด้วยเนี่ยนะเล่าให้ฟังหน่อยทำไมเขาเลือกเรามาเป็นรองประธาน เพื่อนๆน่ะถึงถึงเลือกเรา
เพื่อนๆคงคงเห็นศักยภาพของหนูค่ะ
เห็นศักยภาพว่าเราเป็นคนมีความรู้ความสามารถมีจิตอาสาเป็นผู้นำ
ค่ะเป็นผู้นำ
leadership ได้นะ ทีนี้ตอนนี้เรานั่งอยู่ต่อหน้าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณรองศาสตราจารย์ดรพระเทพเวทีนะครับได้เมตตามาเป็นประมุขประธานในการมอบทุนการศึกษา เราอยากจะพูด อยากจะแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อทางวัดต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดอย่างไรขอเชิญครับ
ก็ขอกล่าวขอบคุณนะคะ ที่ให้พวกทุนหนูแล้วก็ทุนพวกน้องๆค่ะหนูก็จะ จะ จะ
เราจะตั้งใจ
จะตั้งใจเรียนค่ะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้เหมาะสมกับทุนที่ได้
อ่า ครับ
ค่ะ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับนี่คือความรู้สึกของน้องทิพย์วิภาพลธรศักดิ์นะ ผู้แทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ทีนี้ขอไปที่ผู้แทนนักเรียนฝ่ายชายบ้างครับ น้องวรเดชคำเมืองผู้แทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเอาน้องวรเดชครับวันนี้
ครับ
มาในชุดของอะไรครับ
รอดอครับ
รอดอเป็นนัก
ครับ นักศึกษาวิชาทหารครับ
รอดอปีที่เท่าไหร่ครับ
ปีที่สามครับ
ปีที่สามแล้วท่านผู้ชมครับเนี่ยนี่มาชุดเด่นนะเข้มแข็งแข็งแรง ทีนี้ ให้น้องวรเดชพูดหน่อยครับเราอยู่มัธยมศึกษาปีที่หกก็ถือว่าเป็นปี
ปีสุดท้ายแล้วครับ
ปีสุดท้าย ของโรงเรียนวัดสังเวชเนี่ยนะผลการเรียนการศึกษาของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ถือว่าดีครับแต่ก็ไม่ได้ดีดีมากจนเกินไปครับ
ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
และความเป็นผู้มีจิตอาสาเป็นไงบ้าง
ดีครับ
ครับทำอะไรบ้างครับให้แก่โรงเรียน
ช่วยเก็บขยะในในโรงเรียนครับเพราะโซนที่มันเป็นขยะหรือโซนที่มันไม่ค่อยสะอาดผมก็เก็บขยะแล้วก็คอยช่วยเหลือคนอื่นๆนะครับ
ครับ เราต้องการเห็นโรงเรียนวัดสังเวช เป็นโรงเรียนแห่งการ ตื่นรู้ Awakening School
ใช่
and School of Happiness
ใช่ครับ
โรงเรียนแห่งความสุขความหมายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาไปสักครู่
ใช่ครับ
ในความคิดในความรู้สึกของน้องวรเดชครับว่าโรงเรียนเป็นผู้ตื่นรู้เนี่ย ต้องการอยากจะปลุกให้ใครเป็นผู้ตื่นรู้ไปกับเราไปกับตัวเองหรือก็ยังไงครับ
การตื่นรู้ปลุกของตัวเองและผู้อื่นๆที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ครับ
ครับ
ปลุกตื่นรู้ให้มีปัญญา และสติต่างๆนานานะครับ
ปลุกให้ตัวเองและผู้อื่น
ครับ
หนึ่งเป็นผู้มีปัญญา
ครับ
สองให้มีสติ
สติสัมปชัญญะครับ
นะสัมปชัญญะทุกเมื่อ
ครับ
นี่คำว่าตื่นรู้นะ อ่าเป็นโรงเรียนแห่งความสุขอ่ะ
ความสุขครับเป็นโรงเรียนที่มีแต่รอยยิ้มครับ
รอยยิ้ม
ครับ
อ่าลองลองยิ้มหน่อยสิพอเห็นไหมใส่หน้ากากเนี่ย อ่าเห็นไหมเห็นจากดวงตาพระเดชพระคุณครับถ้าปากเรายิ้มเนี่ยดวงตายิ้มด้วยไหม
ยิ้ม
อ่าใจเรายิ้มไหม
<laughs> จีนใจยิ้ม
ยิ้มนะฮะ ครับ เรามีความภาคภูมิใจ อย่างไร ที่เราเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดสังเวชครับความภูมิใจที่เรามีครับ
ผมภูมิใจมากเลยครับ
ครับ
ผมผมภูมิใจมากที่เป็นศิษย์ของโรงเรียนวัดสังเวชครับ
ครับแล้วเราจะประกาศเกียรติคุณของโรงเรียนวัดสังเวชให้แก่บุคคลอื่นอย่างไร
ผมจะบอกคนอื่นว่าโรงเรียนวัดสังเวชเป็นโรงเรียนแห่งการตื่นรู้และ และมีความสุข
ครับ
ครับ เป็นโรงเรียนที่มีรอยยิ้มทุกคนสามารถมีความสุขได้
ครับ รอยยิ้มแห่งความสุข
ครับ
การเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะและมีปัญญา เราต้องสร้างเองหรือต้องให้คนอื่นมาช่วยสร้างครับ
ผมว่าเราสร้างเองดีกว่าครับ
เราสร้างเองนะท่านผู้ชมครับ น้องวรเดชว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราต้องการให้เกิดขึ้นต้อง
ต้องทำเองครับ
ทำด้วยตัวของเราเองนะครับ ตามหลักของพุทธศาสนาก็คือตนแลเป็นที่พึ่ง
แห่งตนครับ
แห่งตนนะฮะเข้าเป้าหมายเลยครับท่านผู้ชมครับเอาละครับทีนี้ในสุดท้ายนี้อยากให้น้องวรเดชได้กล่าว ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดรองศาสตราจารย์ดรพระเทพเวทีและ มูลนิธิของเจ้าพระคุณสมเด็จและคณะสงฆ์คณะกรรมการของวัดสังเวชวิทยารามครับขอเชิญครับ
กราบขอบพระคุณเจ้าอาวาสนะครับที่มอบทุนการศึกษาให้กับพวกผมแล้วก็ น้องๆพี่ๆโรงเรียนวัดสังเวชทุกคนนะครับให้มีการให้มีทุนการศึกษาและต่อยอดพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความรู้สึกบางส่วนของผู้แทนนักเรียนโรงเรียนวัดสังเวชนะครับ ทั้งน้องทั้งสองคนเป็นผู้แทนทั้งระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้าและมัธยมศึกษาปีที่หกครับ ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้ามารับทุนการศึกษาเนื่องในโอกาสพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายอุทิศส่วนกุศลแด่อดีตท่านเจ้าวาดของวัดสังเวชวิทยารามแห่งนี้ในวันนี้ครับโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าวาดก็คือรองศาสตราจารย์ดรพระเทพเวที เจ้าคณะภาคหกเจ้าวาดวัดสังเวชวิทยารามและ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ได้เมตตา เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในวันนี้ครับซึ่งพิธีดังกล่าวก็ได้จบครบถ้วนสมบูรณ์และ นักเรียนทุกคนก็มีความภาคภูมิใจมีขวัญมีกำลังใจ ที่จะดำเนิน ชีวิตของตนเองต่อยอดเพื่อความเป็นผู้ตื่นรู้ เป็นผู้มีความสุขทุกขณะ ด้วยพลังแห่งสติปัญญา ด้วยพลังแห่งสติสัมปชัญญะ และพลังแห่งความสุขที่จะเติมเต็มได้ทุกเวลา นี้คือ ความจริงที่ปรากฏที่เกิดขึ้นจากผลผลิตของโรงเรียนวัดสังเวชแห่งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเปิดโลกมหาจุฬา เอ็ม ซี ยู Around the World ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมครับท่านผู้ชมครับ I would like to say thank you very much for your watching a special program M C U Around the World. I'm Doctor Prasit Busi right now. Uh, we uh, live broadcast at Sangwet Visayaram Temple as Dust Free Temple in Thailand. So you are most welcome to visit, to pay a visit Sangwet Visayaram Temple here, because this temple is very important temple in Thailand, especially in uh, history of Buddhism in Thailand. So you are most welcome to pay a visit and travel, have a look environment here as the clean and green and happiness temple as dust-free temple. So you are most welcome every day, every time when you are convenient or your free time. We would like to invite you, all of you, on over the country and also on over the world, Please come to visit here. Thank you very much once again. If you have comment or suggestion, please send your comment or suggestion via my Facebook, Doctor Prasit Busi, and also W P N T V on YouTube. Thank you very much once again. Right now, we have run the end of the program. Thank you very much once again. I would like to say goodbye. See you next time. ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเปิดโลกมหาจุฬาหมดเวลาลงพอดีครับผมดรประสิทธิ์บุศรีพร้อมด้วยน้องทั้งสองคนก็คือน้องทิพย์
วิภา
และน้อง
วรเดชคำเมืองครับ
พร้อมด้วยคณะนักเรียนจากโรงเรียนวัดสังเวชวิทยารามโรงเรียนวัดสังเวชซึ่งตั้งอยู่ที่วัดสังเวชวิทยารามทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ ตลอดถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าวาด วัดสังเวชวิทยารามก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ในช่วงสุดท้ายนี้พระเดชพระคุณไม่ทราบว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมที่จะได้
นำไว้
กลับก็จะขอนำท่านผู้ชม นำไหว้พระ ก็คือการแสดงความเคารพใน พุทธวิธีทางพระพุทธศาสนานะครับเป็นลำดับต่อไปครับขอนิมนต์ครับ เอาไว้ตรงนั้นก่อน
อ๋อครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวัง ว่าตาม พุท
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมาม
สังิฆังนะมามิ
สำหรับ
นักเรียนนักเรียนทั้งหมดกราบลาพระอาจารย์อัญชลีวันทา